สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับสู่channel ป๋าหมก สายบอลนอกอีกเช่นเคยนะครับ ที่ป๋าจะมาวิเคราะห์บอลนะครับ แล้วก็สอนเทคนิคการแทงบอลนะครับ หรือการลงทุนนะฮะ การลงทุนในการแทงบอลนะครับ ก็เป็นเทคนิคนะครับ เก็บความรู้ใหม่ๆนะครับ ที่ป๋าจะนำมาสอนนะครับ เป็นเทคนิคเล็กน้อยนะครับ เป็นเกร็ดความรู้นะ แล้วก็บวกกับองค์ประกอบต่างๆนะครับ ถึงเทคนิคจะสมบูรณ์แบบแล้วก็สามารถใช้ได้จริงนะครับ เพราะว่าฟุตบอลไม่มีร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะ ต้องใช้เทคนิคในการช่วยนะครับ แล้วก็อีกต่างๆนานาอีกมากมายนะครับ ในการช่วยในก่อนองค์ประกอบโดยรวมนะครับ ไปดูกันเลยครับ เมื่อวานนะครับ เมื่อวานนะป๋าได้ให้ไปสองตัวนะ ให้ให้ตุรกีซุปเปอร์ลีกนะครับ เป็นการพบกันระหว่างเกนเคอร์เบริจี้นะครับ เปิดบ้านต้อนรับกันของเคลิสปอร์นะฮะ เคเซลิสปอร์นะ อ่ะป๋าก็ให้ไปสองลูกครึ่งนะครับ สูงสองลูกครึ่ง ผลสกอร์จบมาที่สามสองครับ กินเต็มหนึ่งคู่นะครับ แล้วก็คู่นี้นะฮะโปรตุเกสซุปเปอร์ลีก เป็นการพบกันระหว่างบาวิสต้านะครับ เปิดบ้านต้อนรับกันของบาก้านะ คู่นี้เป็นราคาแปลกนะครับ เป็นราคาแปลกนะฮะ เป็นราคาเข้าราคาสูตรนะครับ แต่พลิกนะครับ ที่จริงนะครับ ราคาแบบนี้นะบอลรอง ส่วนใหญ่บอลรองจะเอาไปแดกนะครับ แต่ว่าบาก้าครับ ชนะ สี่หนึ่ง เฉยนะ โอ้โห ราคา ราคาสูตรคว่ำนะครับ ราคาสูตรคว่ำอ่ะ ก็กินหนึ่งเสียหนึ่งนะครับ ไม่เป็นไรนะ ก็มาดูวันนี้กันดีกว่า วันนี้กันนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ อย่าลืมนะป๋าอยากได้ทีเด็ดนะครับ ทีเด็ดของป๋านะครับ ก็ฝาก add add ไลน์ป๋ามานะครับ P A H M O K แปดเก้าแปด นะครับ อ่ะเดี๋ยวให้ดูนะครับ ให้ดู ไอ ดี ไลน์ป๋านะฮะ นี่ครับ P A H M O K แปดเก้าแปด นะครับไลน์ของป๋านะ ก็ add เข้ามาสอบถามวิธีการเข้ากลุ่มของป๋าได้นะป๋าก็มีกลุ่มนำเล่นนะครับ ก็ก่อนอื่นไปวิเคราะห์บอลก่อนเลย วันนี้ป๋าจะมาฝากอีกสองคู่เช่นเคย แต่วันนี้ขอละเอียดหน่อยละกัน เพราะว่ามีเพื่อนๆหลายๆท่านขอติ้งมาว่าขอละเอียดนิดนึง อ่ะ ส่วนใหญ่ป๋าจะให้ดูแค่ราคาน้ำดูแค่ราคาสูตร แต่วันนี้ขอละเอียดนิดนึงนะ วันนี้ค่อนข้างที่จะแบบว่า ขอเรียกความมั่นใจของป๋ากลับคืนมานะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่ป๋าก็จะเข้าหนึ่งตายหนึ่งเข้าหนึ่งตายหนึ่งตลอดนะฮะ ก็อยากจะเข้าทั้งสองคู่นะครับ วันนี้นะ ขอละเอียดนิดนึงเลยเลยแล้วกันนะฮะ อ่ามาที่คู่แรกครับ ลาลิก้าสเปนครับ เป็นการพบกันระหว่างเซบีย่านะครับ เปิดบ้านต้อนรับของการมาเยือนของบียาเลอันนะครับ คู่นี้ครับ ไปดูกันก่อนเลยครับสถิติเก่าก็ย้อนดูนิดนึงนะ ย้อนดูนิดนึงนะ ฟอร์มห้านัดหลังสุดแล้วกันอ่ะห้านัดหลังสุดนะครับห้านัดหลังสุดนะ ก็เซบีย่าชนะสามหนึ่งนะ อันนี้เป็นบอลน่าจะเป็นบอลถ้วยนะครับ เจอแลนด์นะ แล้วก็บอลลีกก็จะเป็นเซบีย่าชนะหนึ่งศูนย์นะครับนะเกตาเฟ่หนึ่งศูนย์นะ แล้วก็น่าจะเป็นบอลถ้วยหรือเปล่านะ เซบีย่าชนะลูเซนาสามศูนย์อ่ะ เซบีย่าเสมอบายาโดลิกหนึ่งหนึ่งนะนี่บอลบอลลีกฮะ แล้วก็ล่าสุดนี่จะเป็นบาเลเซีย แพ้เซบีย่า หนึ่งศูนย์ นะอ่ะ คู่นี้นะครับคู่นี้นะเดี๋ยวค่อยป๋าบอกเทคนิคคู่นี้นะ <coughs> ไปดูกันก่อนเลยดูอีกคู่นึงดูอีกทีมนึงนะฮะ ทีมที่เจอกับเซบีย่านะครับทีมเยือนนะทีมเยือนนะ ทีมเยือน บียาเรอันอ่ะ อ่ะส่วนใหญ่บียาเรอันก็เสมอศูนย์ศูนย์นะครับเสมอหนึ่งหนึ่งชนะนี่บอลบอลได้เป็นบอลถ้วยนะ นะหกศูนย์ชนะสามหนึ่งแล้วก็ล่าสุดนะครับนัดล่าสุดก็เป็น เสมอบินเบาหนึ่งหนึ่ง สังเกตคู่นี้นะครับ สามนัดล่าสุดของทั้งสองทีม สกอร์ไม่สูงเลยนะสกอร์ไม่สูงเลย อ่ะเดี๋ยวไปดูกันนิดนึงดูกันนิดนึงดูกันนิดนึง อันนี้เป็นตารางนะครับตารางสถิติออสนะดูเกมเหย้านะครับเกมเหย้า ดูเกมเหย้านะครับไม่ดีทั้งสองทีมครับเกมเหย้าไม่ดีทั้งสองทีมนะครับบียาเรอันดีกว่าหน่อยนิดนึงนะดีกว่า สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับอัตราการชนะนะครับในเกมเหย้านะ ส่วนเซบีย่านะครับเกมเหย้าไม่ดีเลยนะฮะเกมเหย้าเตะในบ้านไม่ดีเลยนะฮะ อัตราการชนะ สิบหกจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ มาดูเกมเยือนนิดนึงฮะอ่ะเกมเยือนดีเฉยครับเกมเยือนดีเฉยนะ ก็เหมือนที่บอกไปข้างต้นเมื่อกี้นะครับว่าเกมเยือนนะครับส่วนใหญ่จะเอาชนะได้ตลอดนะครับแต่เกมเหย้านะครับมักจะเสมออ่ะ <coughs> เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เกมเยือนนะครับ ส่วนเกมเยือนของบิยาเรอันก็ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อ่ะใกล้เคียงกันนะครับคู่นี้ใกล้เคียงนะ ไปดู แฮนดิแคปหรือราคาต่อรองกันนิดนึง จากครึ่งลูกนะครับจากครึ่งลูกไหลมาเหลือปอนะครับไหลมาเหลือปอนะ ไหลมาเหลือปอ ราคาน้ำก็ใกล้เคียงทั้งสองฝั่ง ส่วนเลทราคาสูงต่ำ จากสองลูกครึ่ง ไหลมาเหลือสองลูกควบสองลูกครึ่ง อ่ะ คู่นี้นะครับป๋ามองว่านะ จากฟอร์มของเซบีย่าและ ฟอร์มของบิยาเรอัน แล้วคู่นี้มาเจอกัน ป๋ามองว่า สกอร์ต่ำแน่นอนนะครับสกอร์ต่ำแน่นอนนะฮะสกอร์ต่ำแน่ๆนะครับจากอันดับนะดูจากอันดับก่อน อันดับหก ต่ออันดับสี่ อ่ะ อันดับใกล้เคียงกันนะครับส่วนใหญ่นะครับสกอร์จะสูงนะครับแต่คู่นี้นะครับเป็นคู่พิเศษนะฮะ เพราะว่าเซบีย่า ไม่เคยเตะในลีกนะครับชนะใครถึงสามเม็ดเลยนะฮะ ไม่เคยเตะในลีกครับแล้วจบสกอร์สามเม็ดนะครับบียาเรอัลก็เช่นกันนะครับ เตะในลีกนะครับห้านัดหลังสุดนะครับ ค่อนข้างที่จะ ไม่ถึงสามเม็ดนะครับคู่นี้ป๋ามองว่านะฮะป๋ามองว่า ต่ำครับ ต่ำนะครับ ต่ำเซบีย่าได้เลยฮะสองลูกควบสองลูกครึ่งนะครับหรือใครอยากกินชัวร์นะครับ ก็กดที่สองลูกครึ่งอ่ะเดี๋ยวไปดูน้ำกันนิดนึง อ่ะ เซบีย่านะครับเซบีย่าอ่ะเปิดบ้านมาที่เปิดราคาให้เปิดราคาต่อรองมาที่ครึ่งลูกเอ้ย ปอนะครับปอนะ อ่ะ สูงต่ำนะครับ over under อยู่ที่สองลูกควบสองลูกครึ่งนะ อันนี้น่าจะเป็นแบบว่าน้ำดำคู่นะครับน้ำดำคู่นะ น้ำดำคู่นะฮะถ้า สูงนะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าสี่ นะฮะ ส่วนต่ำอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าเจ็ด ราคาน้ำราคาน้ำห่างกันสามตังค์นะ ราคาน้ำห่างกันสามตังค์ เป็นเทคนิคเล็กน้อยนะครับ จำไว้นะครับเทคนิคเล็กน้อยนะส่วนใหญ่หลายคนบอกว่าเอ้ย กดสูง มีโอกาสกว่าเพราะว่ามันจ่ายน้อยกว่า อ่ะแต่ราคาแบบนี้นะครับมันเป็นราคาหลอกนะฮะเป็นราคาหลอกนะให้ใส่ต่ำครับ ให้ใส่ทีมที่ให้ใส่ เรทราคาที่ มากกว่าสามตังค์นะครับเพราะเป็นราคาหลอกนะแค่สามตังค์นะครับเว็บไม่เสียหายอยู่แล้วนะฮะ ถ้าทุกท่านคิดว่าอ่ะ ศูนย์จุดเก้าสี่มันน้อยกว่าน่าจะเข้ากว่า อ่ะกดเข้าไปนะครับผลปรากฏว่า จบสกอร์มาแล้วมันมันไม่ถึงนะครับไม่ถึงสองลูกควบสองลูกครึ่งนะไม่ถึงสามลูกนะ เว็บแดกเรียบนะครับ ส่วนใครที่กดอันนี้นะครับมันแค่สามตังค์เองนะครับมันก็ไม่ได้มากมันไม่ได้ไม่อะไรนะครับไม่ได้ห่างกันเท่าไหร่นะเป็นเรทราคาแบบนี้นะครับเรทราคาแบบนี้นะ ป๋ามองว่านะครับมองว่าคู่นี้ต่ำนะครับหรือ ใครต้องการกินชัวร์กินเต็มนะป๋าชี้ไปที่สองลูก ครึ่งครับ แต่ใครที่แบบเสี่ยงนะลูกคู่นี้ไม่ถึงสามลูกแน่นอนอ่ะไม่หนึ่งหนึ่งก็หนึ่งศูนย์หรือไม่ก็ศูนย์ศูนย์ ถ้าใครแบบกะเสี่ยงเลยกะเสี่ยงเลยกะกินเต็มเต็มเลย ก็กดที่นี่ฮะกดที่นี่ครับ สองลูกควบสองลูกครึ่งนะครับ อาจจะถ้าสมมติสองลูกเราก็อาจจะกินครึ่งอ่ะแต่ถ้าหนึ่งศูนย์เรากินเต็มกินหนักฮะหรือถ้าใครกะชัวร์ๆเลย กดที่สองลูก ครึ่ง สองลูกครึ่ง อ่ะ สองลูกครึ่งก็ กินแค่ สุดหนึ่งหนึ่งร้อยก็เจ็ดสิบเอ็ดบาทแทงหนึ่งร้อยได้เจ็ดสิบเอ็ดบาท อ่ะแทงหนึ่งพันได้เจ็ดร้อย ได้เจ็ดร้อยสิบบาทอ่ะ ถ้าเราใครแบบกะกินเต็มนะ แล้วก็ใครกล้าเสี่ยงไหมอันนี้ป๋าบอกเทคนิคนิดนึง น้ำแดง ถ้าคิดว่าคู่นี้จบไม่เกินสามลูกหรือจบไม่เกินหนึ่งลูก ให้กดตรงนี้ฮะกดเปลี่ยนน้ำครับน้ำแดงนะอยู่ที่ อยู่ที่ นี่ฮะสองลูกนะครับเป็น ศูนย์จุดเจ็ดเจ็ด ถ้าคิดว่าคู่นี้สกอร์ต่ำแน่ๆศูนย์ศูนย์ หนึ่งศูนย์ไงก็กดเปลี่ยนน้ำครับมาที่น้ำ ฮ่องกงครับ น้ำจะกลายเป็น หนึ่งจุดสองเก้า ทันที น้ำจะกลายเป็นน้ำดำจุดหนึ่งจุดสองเก้าทันทีนะครับ ก็กด แล้วอ่าสมมติกดกดหนึ่งร้อยบาท หนึ่งร้อยบาท ท่านจะได้หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทนะ ได้ได้เพิ่มจาก ได้เพิ่มจาก อะไรทุนของเรามา ยี่สิบเก้าบาท เห็นไหมครับเป็นเทคนิคนะครับเทคนิคเล็กน้อยสำหรับใครที่ไม่รู้นะครับสำหรับใครที่ไม่รู้นะอ่ะ เป็นเทคนิคเล็กน้อยนะครับถ้าคิดว่ามันเข้าชัวร์นะ ก็กดไปที่สองลูกนะครับสองลูกแล้วก็กดที่น้ำดำนะครับเป็นเป็น เอช เค นะครับ เอช เค น้ำน้ำฮ่องกงนะฮะ อ่ะ แต่ป๋ามาดูที่นี่หน่อยเป็นน้ำดำน้ำแดงนะเป็นปกติอันนี้ราคาปกตินะฮะ ก็คู่นี้การันตีคือต่ำนะครับ ต่ำไปที่สองลูกครึ่งหรือสองลูกควบสองลูกครึ่งได้เลยอ่ะ ไปดูคู่ต่อไปกันฮะ อีกคู่นึงครับ เป็นแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับเป็นแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะ ป๋าก็ขอเลือกมาหนึ่งทีม เป็นทีมที่ป๋าเคยให้ไปครั้งที่แล้ว แล้วผิดคาดนะครับ วันนี้มาที่ คู่นี้ครับเป็นการพบกันระหว่างลูตันทาวน์นะครับเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของบริสตอลซิตี้ อ่ะ ไปดู สถิติกันหน่อยนิดนึงนะ ห้านัดหลังสุด นี่ห้านัดหลังสุดลูตันทาวน์นะครับแพ้เรดดิ้ง สองหนึ่งป๋าได้ให้ลูตันทาวน์ไปครั้งที่แล้วนะแพ้เรดดิ้งสองหนึ่งนะครับผิดคาดนะฮะอ่ะไม่เป็นไร ก็ส่วนใหญ่ ลูตันทาวน์เล่นในบ้านดีครับเล่นในบ้านดีนะเก๋านะครับเก๋าเก๋าในบ้านเลยทีเดียว ทีมใหญ่ๆนี่โดนคว่ำมาแล้วนะครับ อ่ะในบ้านดีค่อนข้างดีเลยนะฮะขนาดบอร์นมัธนะครับอันดับประมาณต้นๆของตารางนะครับยังลูตันทาวน์ยังเสมอมาแล้วเลยเห็นไหมครับ ลูตันทาวน์ยังเสมอมาแล้วนะฮะ เห็นไหมครับ เล่นในบ้านดีครับลูตันทาวน์นะ ไปดูอีกคู่หนึ่งนะครับเอ้ไปดูอีกทีมหนึ่งทีมเยือนบริสตอลซิตี้อ่ะ เกมเยือนของบริสตอลซิตี้แพ้ตลอดนะครับดูนะฮะเกมเยือนนะฮะ ห้านัดหลังสุดห้านัดหลังสุดนะครับเตะในบ้านสามครั้ง แล้วก็เตะ นอกบ้านสองครั้งสองครั้งที่เตะนอกบ้านแพ้ตลอดนะครับ แพ้สเปตันนะครับแพ้ล็อกเทอร์แฮมนะครับ เห็นไหมครับแต่ในบ้านค่อนข้างดีเลยครับเตะในบ้านค่อนข้างดีเลยทีเดียว อ่าในบ้านชนะมา อ่ามีชนะสองแพ้หนึ่งในบ้านนะ ไปดูตรงนี้กันนิดนึงครับราคาสถิติสถิติออสนะครับสถิติออส เกมเย้านะครับเตะในบ้านนะ ลูตันทาวน์เป็นอันดับสี่นะครับการชนะในบ้านนะครับมีมีอัตราการชนะในบ้าน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนบริสตอลนะครับบริสตอลซิตี้มีอัตราการชนะในบ้าน ห้าสิบเอ็ดจุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนเกมเยือนนะครับเกมเยือนลูตันทาวน์เห็นไหมครับฟอร์มไม่ดีเท่าไหร่นะครับเกมเยือนนะ แต่เกมเยือนของบริสตอลก็แค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เองก็ถือว่าฟอร์มดีกว่าลูตันทาวน์ในเกมเยือน แต่แต่ครั้งนี้มาเจอกันนะฮะ อ่ามาเจอกัน ป๋ามองว่าคู่นี้นะครับ คู่นี้นะ น่าสนใจลูตันทาวน์นะครับเพราะว่า เพราะว่านะครับ อันดับที่สิบห้าเปิดบ้านต่ออันดับที่เก้า ถ้าไม่แน่จริงนะครับถ้าไม่แน่จริงนะฮะ อันดับที่สิบห้านะครับไม่กล้าเปิดบ้านต่ออันดับที่เก้านะครับ ไม่กล้าเปิดบ้านต่ออันดับที่เก้านะฮะ อ่ะ อันดับห่างกัน หกอันดับอันดับห่างกันหกอันดับ เห็นไหมครับ เปิดบ้านต่ออันดับที่เก้านะ ก็ถือว่าท็อปสิบในในตารางนะ ก็สิบอันดับสิบห้าก็คือคือแบบล่างๆของตารางแล้ว ก็อยู่กลางๆอ่าล่างๆล่างๆเลยทีเดียว เปิดบ้านต่อต่อปอนะครับต่อปอบริสตอลนะ ไปดูราคาน้ำกันนิดนึง อ่ะ ราคาน้ำ น่าสนใจราคาน้ำน่าสนใจนะ น่าสนใจเป็นบริสตอลนะครับ ศูนย์จุดเก้าแปด นะครับน้ำดำนะแล้วก็ลูตันทาวน์นะครับ ศูนย์จุดเก้าห้า นะครับน้ำดำอีกเช่นกัน คู่นี้ห่างกันสามตังอีกแล้วห่างกันสามตังอีกแล้ว เหมือนคู่แรกนะเหมือนคู่นี้นะห่างกันห่างกันสามตัง ห่างกันสามตังครึ่งลูกเรทอัตราครึ่งเรทอัตราปอนะครับเหมาะสมเลยคือ สองลูกควบสองลูกครึ่งแล้วก็สองลูกนะครับเรทราคาปอนะ คู่นี้ จบสกอร์ไม่น่าสูงนะไม่น่าสูง ป๋ามองว่า ลูตันทาวน์นะครับลูตันทาวน์นะ สามารถ เบียดเอาชนะ เบียดเอาชนะในบ้านได้อย่างแน่นอนนะครับ อ่ะป๋ามองว่าลูตันทาวน์นะครับสามารถ เฉือนเอาชนะบริสตอลซิตี้ในบ้านได้อย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าราคาน้ำแบบนี้นะส่วนใหญ่นะครับราคาน้ำแบบนี้นะครับน้ำดำคู่นะครับแล้วก็ ห่างกันสามตังค์นะครับป๋าจะให้ ถ้าเป็นปกตินะครับป๋าจะให้บริสตอลซิตี้นะเพราะว่า มันเข้าแก๊ปราคาสูงนะครับ ราคาน้ำห่างกันสามตังค์นี่คือเป็นราคาหลอก สามารถใส่ใส่ราคาน้ำที่สูงกว่าได้ห่างกันแค่สามตังค์ไม่ไม่เสียหายเท่าไหร่นะครับ แต่ แต่ว่า ลูตันทาวน์นะครับเล่นในบ้านดีมากเล่นในบ้านดีมากเออแล้วก็ ป๋าเขาใช้องค์ประกอบโดยรวมเลยกันป๋าไม่ใช้แค่ราคาน้ำนะคู่นี้นะป๋าเขาใช้องค์ประกอบโดยรวมองค์ประกอบโดยรวมสมเหตุสมผลกับสัดส่วนของมัน ป๋ามองว่าลูตันทาวน์นะครับ ป๋าชี้ไปที่ลูตันทาวน์นะคู่นี้นะอ่ะ ก็ สองคู่ครับป๋าขอสรุปนะครับสองสรุปนะครับคู่แรกนะครับป๋าชี้ไปที่เซบีย่านะครับต่ำนะครับต่ำเซบีย่าสองลูกควบสองลูกครึ่งนะฮะแล้วก็คู่ที่สองนะครับลูตันทาวน์กับบริสตอลนะครับป๋าให้ลูตันทาวน์ต่อปอนะครับอ่ะ สรุปสองคู่นะครับ แล้วก็ป๋าฝากฝากอยากจะฝากนะครับฝากเพจนะครับป๋าโหมกสายบอลนอกนะฮะ อยากฝากติดตามมาด้วยนะครับก็ป๋าจะให้ มีครับมีบอกครับนี่อันนี้เป็นในกลุ่ม วี พี นะครับที่ป๋าลงบินไปนะครับป๋าก็เอาอันนี้มาบังไว้นะฮะใครอยากได้นะครับต้องเข้ากลุ่ม วี พี นะครับคู่นี้ ป๋าเน้นแน่นอนนะครับบินในกลุ่ม วี พี นะแล้วก็นี่ครับที่เด็ดที่เด็ดฟรีนะครับ ที่เด็ดฟรี by ป๋าโหมกนะฮะก็จะให้ตลอดนะครับให้หน้าเว็บนะครับก็สามารถ ที่เด็ดฟรีนะครับป๋าให้นะครับ อาจจะเข้าหรือไม่เข้านะครับแต่ป๋ารับก็น่าป๋าไม่เก่งไม่เก่งหลังเกมแน่นอนนะครับเพราะว่า ป๋าให้ไปเลย ถ้าใครคิดเห็นตรงกับป๋าก็สามารถตามป๋าได้ ถ้าใครคิดเห็นสวนกับป๋าก็สามารถสวนป๋าได้ ไม่ว่านะครับแต่ป๋าให้ไปก่อนนะครับให้ไปเลยเพราะว่ามันน่าเล่นนะครับ จะเข้าไม่เข้าก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่เป็นที่เด็ดฟรีนะฮะที่ป๋าให้สำหรับเป็นแนวทางในการลงทุนนะ ป๋าไม่ได้บังคับนะครับว่าให้ต้องให้ท่านต้องแทงตามป๋าในที่เด็ดที่เด็ดฟรีนะเป็นแค่แนวทางนะครับ เพราะว่าป๋าจะเน้นให้ให้แทงตามป๋าคือในกลุ่ม วี พี นะครับบินในกลุ่ม วี พี อันนี้ป๋ารับประกันด้วยตัวเองครับเอาหัวเป็นประกันนะในกลุ่ม วี พี ถ้าตามป๋าแล้วขาดทุนนี่ป๋าเอาหัวเป็นประกันครับเอาหัวละล้านของป๋าเป็นประกันเลยฮะ นี่ครับเอาหัวละล้านของป๋าเป็นประกันเลยฮะ อันนี้เป็น สิทธิพิเศษสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่มาจากช่องป๋าโหมกสายบ้านนอกนะ ก็สมัครขั้นต่ำหนึ่งร้อยบาทพร้อมสิทธิพิเศษคือเข้ากลุ่มเซียน วี พี ฟรีบวกบวกกลุ่มนำเล่นอ่ะ แล้วก็โบนัสพิเศษหนึ่งร้อยบาทแล้วก็ถอนไม่จำกัดครั้งต่อวันนะ บางวันบางท่านนะครับเคยไปเล่นเว็บนั้นเว็บนี้มานะครับถอนวันละไม่เกิน สาม สี่ สาม สี่ ครั้งต่อวันนะ แต่บอกว่ามาจากป๋าโหมกมาที่เว็บ วี อาร์ แปดเก้าแปด ถอนไม่จำกัดครั้งต่อวัน อ่ะแล้วก็โบนัสพิเศษหนึ่งร้อยบาทนะครับแล้วก็เข้ากลุ่มเซียน วี พี ฟรีบวกกลุ่มนำเล่น กลุ่มนำเล่นคือ ไลฟ์สดนำเล่นบาคาร่าไฮโลอะไรต่างๆนานานะฮะ ป๋าก็นำเล่นในนั้นด้วยนะ ป๋าก็นำเล่นในนั้นด้วยแล้วเร็วๆนี้ป๋าจะทำช่องของป๋านะครับนำเล่นไฮโลนำ สอนเทคนิคนะครับเล่นไฮโลเล่นบาคาร่านะครับที่ช่องป๋าโหมกเชิงเซียนนะป๋าโหมกเชิงเซียนเดี๋ยวจะเปิดเร็วๆนี้นะฮะ <coughs> ก็ฝากติดตามมาด้วยนะครับก็อย่าลืมนะครับ สำหรับวันนี้ป๋าก็พูดพร่ำมามากแล้วนะครับก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ